รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ว พี เอ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายธรรมธนวัชร์ ธรรมเที่ยง ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนอนุบาลไพรบึง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม และขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ นำโดยนายสมนึกพันแก่น ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ประธานกรรมการพร้อมด้วยนางสาวถนอมจิตย่องเส้ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสวายสนวนกรรมการ และนางถนอมพรคันนอก ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านติ้ว กรรมการในการประเมินครั้งนี้ นายธรรมธนวัชร์ ธรรมเที่ยง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อายุ ยี่สิบเก้า ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านหนองคล้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ณ โรงเรียนอนุบาลไพรบึง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามที่กกสกำหนด ข้าพเจ้าสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง ชั่วโมงในการสอนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน เก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อยู่ในกลุ่มงานบริหารทั่วไป งานโรงเรียนธนาคาร และดูแลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ โดยวิธีการแบบเปิด Open Approach ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย ด้านการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ด้านการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้โดยวิธีการที่หลากหลาย มีการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน รวมถึงทักษะด้านสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยี ด้านอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศ มีการร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาอยู่เสมอ ด้านการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ มีการประสานงานต่อเนื่องเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการบวกลบคูณหารคน โดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบเปิด Open Approach ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง โรงเรียนอนุบาลไพรบึง วิธีการดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลไพรบึง สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณหารละคน สาม นำแผนไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ นำแผนที่ได้นั้นมาปรับปรุงและสะท้อนผลหลังการสอน ห้า บันทึกผลการเรียนของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากการกิจกรรมการเรียนรู้ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์เรื่อง การบวกลบคูณหารคน โดยมีคะแนนทดสอบผ่านเกณฑ์ ร้อยละเจ็ดสิบ ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนทุกคนนั้นมีทักษะการคิดคำนวณและแก้ปัญหาเรื่อง การพัฒนาทักษะการบวกลบคูณหารคนอยู่ในระดับดี